ครับผมสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตาม บ้านน้อยกลางนาแล้วก็ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้ ได้พา ผู้ติดตามชมนะครับ มาดูเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือ แผงโซล่าเซลล์นะครับ คือแผงโซล่าเซลล์ ที่จะนำมาใช้ในสวนเกษตรของ หญ้าใบ นะครับ ที่บ้านหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในการทำ เกษตร ผสมผสานนะครับ ก็ ในสวนก็จะมีทั้งพวก กล้วย หม่อนไหม มะละกอ หน่อไม้แล้วก็ หอมกระเทียมพวกนี้นะครับซึ่งเราจะ เตรียมระบบน้ำ นะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้พายายใบนะครับ ไปเลือกดูสินค้านะครับที่จะเอามาใช้ใน ในการประกอบ วันนี้ก็จะพาไปที่บุรีรัมย์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ ซึ่ง เดี๋ยวนี้สะดวกนะครับ ก็ เกษตรกรเข้าถึงเรื่องของพลังงานทดแทน ง่ายขึ้นนะครับ อย่างวันนี้ก็จะจัดเป็นชุดสำหรับสูบน้ำ ปลูกพืชปลูกผัก ในไร่นานะครับ ซึ่งใช้ต้นทุนประมาณ หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ครับ พามาดูอุปกรณ์ ที่เตรียมไปติดตั้งที่สวนยายใบนะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ เพื่อนๆคือแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ชนิด โพลีนะครับขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ เป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็จัดมาสองแผ่นนะครับ สองแผ่น นี่ก็ได้มาในราคาประมาณ สามพัน บาทนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็จะมาใช้ขับกับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ ปั๊มหอยโข่งนะครับ สำหรับสูบ น้ำสระนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาซื้อมานี่ ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ประมาณ หกพัน บาทนี่นะครับ ขนาดก็ประมาณ ประมาณท่อน้ำออกนี่ หนึ่งนิ้วนะครับเนี่ย ท่อน้ำออกประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับก็เหมือน ลักษณะก็เหมือนปั๊มห้อยโข่ง ที่ใช้ในการเกษตรทั่วไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นชนิดที่ใช้กับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาในกล่องอย่างนี้นะครับ เนี่ยใช้ร่วมกับแผ่นโซลาร์เซลล์สองแผ่นนี้นะครับ ที่เราจัดมานี่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ สายฟงสายไฟนะครับ อันนี้สายไปปั๊มอันนี้ สายไปแผงนะครับ อันนี้สายตอกลงดินนะครับ แล้วก็เป็นกล่องเหล็กนะครับเนี่ยกล่องเหล็กกันฝน นะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ด้านในก็มี กล่องควบคุมนะครับอันนี้เป็นกล่องควบคุม กล่องควบคุมปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็จะมีพวก อุปกรณ์ ปิดเปิดนะครับเนี่ย ปิด เปิดอย่างนี้นะครับเปิด ปิดนะครับ ก็อุปกรณ์กันฟ้านะครับ เนี่ยตอกลงดินไปนะครับ เนี่ยชุดนี้ก็จะมากับตัวหอยโข่งนะครับ อันนี้คือพามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องเหล็กอย่างนี้นะครับกันฝน นะครับ แล้วมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้เหล็ก เหล็กพวก เหล็ก ขนาด สองคูณหนึ่งนะครับสองเส้นแล้วก็ เหล็ก หนึ่งคูณหนึ่ง สองเส้นนะครับ อ่าแล้วก็จะมีปูนนะครับ ชุดนี้ก็จะเอาไว้ทำโครงสร้างวางแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ทำเสร็จก็จะยกไปติดที่สวนใหญ่ใบนะครับอันนี้ก็คือ คือ วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้คือชุดที่จะมาทำโครงสร้างนะครับ เนี่ย ก็จะมี ชุดชุดนี้ชุดหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วก็ไปติดตั้งเดี๋ยวจะ นำเสนออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามดูนะครับ ก็เป็น เรื่องราวของการ หันมาใช้พลังงานทดแทนนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนนะครับ ลดค่าไฟนะครับโอ้ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม